กากะลี
กากะลีเนาะเจ้า ตั้งสปอนเซอร์อยู่หันควรใส่ไปเลยกินอีกบัดนี้บ่
ก็ได้เปิดเหรอ
<laughs> ประสบการณ์ของน้องเจียง อ้าว เปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ เสียงล่มโชยมา พร้อมด้วยเสียงห้องไห้ของน้องผ้าหลักเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ประกอบด้วยเสียง ทั้งนายสร้างเฮากำลัง อ่าเจียวสว่านอยู่เนาะอ่าโฮแมนเจียวไข่ได้พี่น้องเลย <laughs> อากาศตอนเช้าๆพี่น้องเลยเนาะอากาศเช้าเช้าแดดแก่ๆพี่น้องเลยมื้อนี้ อ่ากำลัง มาเบิ่งทางสร้างเฮาก็ แอมผา อ่าเชละ สร้างเบิดเฮาเนาะ กินแล้วกินบ่มื้อนี้จักร้อยแล้วมื้อนี้
ยังมึงจักร้อยนะ
ยังมีจักร้อยเนาะ
หากันมาหาฮอนนี่
อ่าทั้งคอยนี่เป็นเกลือแร่เด้อ
โดยโดย
อ่าเติมแบบว่า คนพักผ่อนเพียงพอนะ
<laughs> นี่เช้านี้วันศิลได้ก็เลยใส่บาตรแล้วเออ
แม่นบ่ โอ้โดยโดย
มันสายนะ
อืม สองคนสายทั้งน้องเจียงน้องใหม่เนาะ สร้างเสียงคนยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อืม กำลังขึ้นแผ่นอ่าผ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยต่อเสา อืม
มาเลยนะ
อืม มีข้าวกินน้ำหมดแล้วบ่าย เรียบร้อยเนาะ อ่า
สบายดี
สบายดีน้องเจียงสบายดี อ่า เป็นประสบการณ์เนาะ อ่าเป็น เป็นลูกมือสร้างเพิ่นเมื่อหน้าเมื่อหน้าเนี่ยเป็นสร้างเองนะนี่ <laughs> อ่า
แล้วก็เอาหันแล้วมันกว้างอยู่เด้
<laughs>
โอ้ย
อ้าว
ดูกินข้าวพ่อเช้า
อ่า <laughs> ตื่นเช้าเนาะ ตื่นเช้าหลายนั่นแหละ อืม
มาฝากฮะ
เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลย อ่าพบพบเจอกันตอนเช้าๆมานี่ อ่าอากาศ ฮ้อนๆเมื่อวานนี่ครึ้มแต่เช้าเนาะ
แม่
มื้อนี้พอดว่าแดดแต่เช้าพุ่น
โอ้ยให้มันเดินเนี่ยหนาวเลย
อ่า อากาศแต่ละมื้อบ่คือกันพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งสิพอหรือบ่ส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
กากะลี
กากะลีเนาะเจ้า ตั้งสปอนเซอร์อยู่หั่นควรใส่ไปเลยกินอีกบัดนี้บ่
ก็ได้เปิดเหรอ
<laughs> แบบยิงน็อตเอาเนาะ แน่นดีได้ยิงน็อต
ใส่ตะปูแล้วมันค้อนเวลาเขาตอก
แม่นละ
ลมเล็กๆเล็กๆลมพัดแล้วก็ล็อกแกลกแกลกแกลก
หลักการเพิ่นก็ตามมันก็ต้องยิงเนาะ
เก้าสิบหกครึ่ง
เม็ดเก้าสิบหก
ครึ่ง
<laughs> อย่าลืมเครื่องได้
ใหญ่อยู่นะอันนั้นนั่น ต่อนะ
พลิกมา
อืม
เออ แบบนี้
พริกจะมีอยู่นะ
อืม ตาลายลายตาเด้ สีเดียวกันเลยคือน้องซอนนี่เนาะ อืม
อืมมาตรฐานนะ
สีมาตรฐานสีต้นฉบับ อ่า อืม คัก จวด ปั๊บหกสิบ สร้างเจียงน้ำได้ไหมเนาะ
โอ้ยาวเลย
ติดเลยเด้
น้อยนึง บ่อันนั้นปาดเอาได้ เออนิดนึง ไม่
<laughs> ห่างเพิ่นคักเนาะ
โดย
ใหญ่ไปใช้ก็ได้น้องเจียงเนาะ
โดย
ห่างหมอลำเลย อืม แล่นท่านอีกก่อนเนาะ
โดย
อืม
เออ
เปี้ย
สิบเลย
ปรับหกสิบเลย
เที่ยงคืนเด้อ
ยังเลยเด้อ
เที่ยงเลย
เอาคักแน่น้องเจียง <laughs> ขึ้นอยู่ในคนเร่งเลยเนาะ
เที่ยงแล้วบ่ อือโอ้ยเจ้า
<laughs>
บ่เพียงยังว่าอื้ออื้อ
แน่นคักเป็นหยัง ต่างกันหลายเนาะกับตะปูเนาะ
อือ
โดย
อันนี้มันเกี่ยวยึดเข้าไปเลยเนาะ
บ่เอากันเนาะมันอยากสั่นบ่เลยได้น็อต
น็อตสั่นบ่
จะข้านได้เราซื้อเนาะ
เอ้า เอารถยาวหั่นบ่ต่อ
ฮะไผ
หมอนี่มันสั่นนะ
สั่นโพดตัวนี้
อืม
ไผซื้อมาบ่เสี่ยงบ่
โดย
บ่เสี่ยง
อ่า
อ้าว ตัวยาวซ้ำบ่
ยาวกว่าไม้พอ
บ่พอกับเสื้อไหม
<laughs> เปลี่ยนเอาเนาะ
เจ้ยแม่ตัวยาวนะ
อันเด้อ
บอกเจ้ยแพ่นั่นนะว่านี่
เรียบร้อยแล้ว
มาเฟิร์สเอามาให้ในเฟิร์สนะ
น็อตสั่นสั่นที่ง่ายย้ำถอนง่ายเนาะ
โดย
ยาวไว้ก่อน เพื่อน้องเจียง อาจจะน้อยน้องพลักทุบๆแล้วก็ถอนปลอดอ่ะเนาะ
โดย
<laughs> อ่า ปะพอแอมขึ้นก็จะคือได้น้องเจียงเนาะ
โดย
อืม
เดี๋ยวเงียบเบิกเจ็บ
ไป
เบิ่งเด้อให้มันเที่ยงนี่เด้อเจียงนะ
อืม
ให้บอกขีดนี่
อืม
อืม
มาเลย
กดแดง
ช่วง
ไม่พาชลากระแดง
<laughs> ช่วงนี้สร้างงานร้านเนี่ยพี่น้องแบ่งปันกันไป
ใช่คือเบอร์
ใช่ นี่
เลย
โอ้ยตาเด็กหน่อยบ่ดูบ่เห็นล่ะ <laughs> แล้วเอาเมียแต่น้อย
อืมมันก็น้อยครับ
<laughs> เมียแต่น้อยมันว่าสายตาสั่นแน่นะ <laughs> จักปีก่อนน้องเจียงเอาเมียนี่
ประมาณสิบแปด
สิบแปดเออใครอยู่กับผ่าน คือว่าผ่าน ของการเป็นวัยรุ่นแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ประมาณแค่เอ็ด
อืม น็อตสั่นนอนยาวให้อยู่นอนยาวมีลายอยู่ แอมพาหนึ่งก็สิเบิดแล้วแบบแนว มาเลยสร้างปื๊ด
โอ้เริ่มแทกบนเก่า เอาจื้อไว้เด้อ
หนึ่งสองสาม เอา
ใส่
เห็นบ่
อ่าบนต่อเนาะไม่ก็
ตัดมาฝุ่นไปข้างนอก
ใช่
อันนี้ นี่เด้
ใช่ ใช่บ่เห็นแมน
ตัวนี้แหละ
แมน
นี่
เออ <laughs> มาได้แต่ข่อยเดียวเจีย
ตัดก่อนลืมกันนั่นแหละ
ลืมเจีย โอ้ขึ้นงามในบาทนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอองตองอยู่บาทนี่ พันแล้วน้องเจือนอยู่บ่กล้าปลาเฮือนไปใส่
จับเด้อเจียงจับจับลงก่อน
เอาก้อนแหละ
จับตัวนั้นมันตัดอยู่
ต้องระมัดระวังนะพี่น้องเอ้ยบ่คือไม้แป้นเฮาได้นี่เนาะ อ่าผิดพลาดหนึ่งหักตอกปัก หักเปาะได้
เขียนไว้ก่อนตัดยังไม่ลง
อันนี้ปีกใหม่นี่สบาย
หืม
ใหม่ไป
จับมา
อ่ะ
จุ
จูเลย
ตัวนี้เลยเนาะ
ลวกอันนี้ดิ
สามเลย
ประสบการณ์ของน้องเจียง น้องเจียงเคยเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้มาก่อนอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเลยบ่
เลย
อ่าคือว่างานแรกเนาะ
เลย
งานแรกกันนะมาให้กับสร้าง ผู้เชี่ยวชาญเขาเลยพี่น้องเลย จะได้ประสบการณ์นะ
อันสิ
อืม อืม จอลายมัน ย่อยากเลย
จะต่อด้านไหนดิ
ตัดอันนี้ขีดอะไร แต่เจ้าบุญเจ้ยข้างนั้นแล้วมาตัด
คักเนาะ รุ่นไหลทราย คือแอมท่านนี่ถูกต้องนะเพราะว่ามันบ่แดดเป็นอย่างไรเนาะ เพราะว่าที่แอมท่านนี่มันแดดก่อน ตอนเช้า
ใส่ขีดเด้อเจียง ถึงบอกขีดนะ
แล้วก็ อีใส่หรือบ่เห็น
อ๋อ
อ่าถึงแล้วถึงแล้ว
พุ่งแล้วบ่
อืม
เจียงกันยิงเรื่องเจียง <laughs> ดันเข้ามานี่ก็ได้แล้ว
เพียงแล้วบ่ แป๊บ
อืม ก็ว่าประมาณจักมือนี่ซาก แอมนี่
สี่คนละ
สไลซี่เนาะ
อืม
เพื่อเพื่อบ่ฮอดสัมปจักพี่น้อง <laughs> สี่มือ เพื่อแล้วทำเอาเสียงขึ้นมา
แห้งพวกลิดพวก
อืม
เดี๋ยวเจียง อ้าว
แน่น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  ตากับตอกตะปูอะไร
เมาเหล้า
น้องเจียงบอกคืนเทื่อนี่แบบจัดสลองเลยน้องเจียงเนาะ
โดย
อ่าจัดให้สร้างเพิ่นคักไปได้
โดย
<laughs> สิล่มยัง มีน้ำล่มอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
โดย
<laughs> ลมแบ่บ่ <laughs> คุณบ่สิ ฟ้อนหมอลำหอบเพื่อนเพิ่นว่าสามหอบ
โดย
อ่าแพ้เข็นเอว
โดย
<laughs> เพียงแต่บ่มีแคน ถ้ามารับสร้างในแคนเด้อ
โดย
เอาอย่ามากันพี่น้อง แฮมเขาแหงต่างเก่าแล้วบัดนี้ เห็นแต่เฮือนคนอื่นเนาะ
โดย
มาบัดนี้เป็นเฮือนเจ้าของบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอบุญก็มาอยู่นี่ก็
สองเมตรแปด
สองปีแล้วน้องเจียงเนาะ
โดย
อ่าเห็นอยู่น้องเจียงแต่บ่ได้คุ้นกันเด้บ่ได้ อันนี้เคยกันเด้พี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นเราไป ยกเสาเฮือนเอื้อยแซ่
อ่า ที่จื้อได้คือน้องเพิ่นใส่เสื้อทหารพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาพอเพิ่นตอนนี้ก็เสื้อทหารคือกันเสื้อตัวเก่าแหล้ว
เสื้อตัวเก่า
เออ
แต่
อืม
ตอนนั้นเสื้อตัวนี้ คือเสื้อเสื้อฮักแท้ฮักแพงคือเสื้อ
อ่า
เราก็ใส่ไปตลอด
อืม อันนั้นว่าสิพาน้องแซ่กับเอื้อยเพิ่นไป อ่าเมืองนองว่ะ
โดย
เพราะว่าลูกของเอื้อยเราน่ะหลานเราน่ะน้องเอ็มน่ะ
โดย
มันไปนำผู้บ่าวเด้
โดย
แบบ ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งครอบครัวน่ะบ่ฮู้เลยเฮือนผู้บ่าวอยู่ไสบาดนี่
โดย
เออ บ่ฮู้ว่าอยู่กินจังใดหั่นน่ะไปนำผู้บ่าวเลยแต่มื้องานมื้อบัดดง
โดย
ไปเลย <laughs> บ่มาเลย ก็เลยเพิ่นหาบ่บุญไว้ให้บุญพาไป จักบ้านหยังล่ะลืมละ
บ้านตะลิง
มาตาลีนบ่
บ่แม่นบ้านตะลิง
อืม จะรู้จักเราจะว่าน้องเอ็มเนาะ
ไกล โดย
เออ ไปนำผู้บ่าวเลยบาดไอ้ทางพ่อแม่ผู้ผัวน่ะมา อ่ามาเว้าเงินค่าดองเท่าใดก็ ห้าล้านบ่หรือสิบ
โดย
หรือสิบล้านนี่แหละ เออ เพราะทางผู้หญิงขอ สามสิบล้านบ่
โดย
<laughs> ได้แต่สิบล้านเลย ห้าล้านนี่แหละ เออก็เลยว่าผู้ทั้งแม่อยากไปเห็น ว่าลูกกินอยู่จังใดเฮือนอยู่เฮือนใหญ่น้อยส่ำใดหั่นน่ะ
โดย
เอาสิพาเพิ่นไปอยู่มื้ออื่น บุญก็บ่กล้าปานใดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ หาเพิ่นก็ต้องเพิ่นหาก็ต้องไปนำเพิ่น แค่นั้นไป โลเล่บ่ได้น้องเจียงเนาะ
โดย
คนเล่นของหลายบ่ เครื่องหลายเนาะ
แม่น โดย
อ่า เครื่องน้องพี่น้อง บ่บ่ถูกคอเพิ่นนะห้วย เห็นร้อยแล้วเนาะ
โดย
<laughs> มีแต่เฮาก็พาไปซื้อแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นว่าหยังก็ว่าตามเพิ่นนั่นแหละ เออ
ไปจับเบิ่ง
เออไป มีแต่ฟังเบิ่งมื้ออื่นสิพาเพิ่นไปเมืองนอง ทาง ครอบครัวน้องแซ่เพิ่นพี่น้อง อ้าผู้ไปละพี่น้องน้อง น้องฮัง ไม่ใช่
เบิ่งเด้อเห็นบ่บนไม้เลย
โอ้ยคิดถึงภาพตัวนี้ย่าง
ตื้นแล้ว โอ้บนเสานี่
แคมทางเลยพี่น้อง <laughs> จักเครื่องครับผม
หืม
อืม
อันเด้ผู้เด้เห็นบ่แดงๆนี่ เออนั่นแหละ
<laughs> หมูมีเฟิร์สดำเนาะเฟิร์สแดงเนาะ
หามาเบิ่งเพิดเพิดตัวดำน่ะ
เอ้ย ต้องใส่ <laughs> ใช้ต้องใส่ไอ้สมาธิกันแนมเลย
โดย
<laughs> เออบ่ดำกับฟ้าก็สิได้อยู่
เห็นบ่
นั่นไง อืม
ถึงหรือเปล่า
แม่นถูกแล้ว
ถึงแล้วซี่เลย
อืม
เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ถือว่า สร้างเมื่อในประมาณสี่มื้อแล้วพี่น้อง
สามเมตร แปดสิบแปด เจ๋เลย
ถ้าว่าสร้างคนครบทีมงานนี่ประมาณ สองมื้อ สร้างคนหลายเวียกพี่น้องเอ้ยหลายบ่อนเฮ็ด ต้องนายสร้างต้องหาลูกน้องเพิ่มแล้วนี่
อืม
<laughs> หาลูกมือเพิ่มแล้วนี่น้องเจียงนี่แต่บ่น้องเจียง
โดย
<laughs> แล้วอยู่เพื่อนเจ้าเดินสามลาวเลย ผสมปูน อืม ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบุญไปเพื่อนน้องแซ่ก่อนเด้อน้องเจียงเด้อ
โดย โดย
ไปบอกคนก่อนมือสิพาไปเมืองนอง
โดย
ไปพาแม่ผู้หญิงไปหาเพื่อน ลูกเขย
เออ
อ่า
ไปเยี่ยมลูกเคย
แม่น มืองานบุญบันดงแบบลูกไปนำผู้บ่าวเลย
โดย
ผู้มาเลย
โอ้
อ่าเสาร์เดียวนี่ บ่ฮู้ว่า กินอยู่จังใดอะนะ ผมก็เลยหาบุญให้พาไป ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หาชาวโอเคเด้อซอยนายสร้างมาเด้อน้องเจียงเด้อ
โดยสบายด
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
ี
อ่าให้สร้างเพิ่น เปลี่ยนผ้าน้องเพื่อนน้องเจียงกันพี่น้องเอ้ยเนาะคาดว่านี่ว่าประมาณสี่มื้อแล้วเนาะ อ่า อึบ
หาตัว เห็นบ่
เลย
เลยเปี้ย
ชิดเลย
สิบเลย <laughs> ปั๊บมักสิบเลย อ่า อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปสร้างเพื่อนน้องแซ่กันก่อนเนาะตอนเช้ายานเพิ่นไปให้ไปสวนพี่น้องไปบอกเพิ่นไว้ก่อนว่าจะพาเพิ่นไปเซฟ อ่าโมเมนต์เซฟปนเมืองนองพี่น้องมื้ออื่นเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้บุญขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณขอบใจหลายเนาะ อ่าดีใจน้องเจียงพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้เฮือนสร้างเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ไปโอเคพี่น้องสบายดี